เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของหน้าโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองกัน วิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้เราได้เข้ามาในเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เว็บไซต์อันนี้ไว้ให้เนาะในส่วนของคำอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ก็เพื่อจะได้เข้ามาใช้งานตามๆกันได้เลย แล้วก็ทีนี้เราก็จะได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์แล้วก็มาคลิกที่ตัวแพลตฟอร์ม Facebook กันไปเลย แล้วก็มาเลือกกันต่อที่ตัวหมวดหมู่นะว่าเราต้องการทำการเพิ่มอะไร เพิ่มยอดผู้ติดตามของตัวหน้าโปรไฟล์ Facebook ก็จะอยู่แถวๆนี้เลยอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่นี้ก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการหรือก็คือ rate ราคาที่เขาจะมาติดตามแล้วเนาะอยากได้ rate ราคาแบบไหนอยากได้ผู้ติดตามแบบไหนก็เลือกกันได้เลย ของเราจะขอเลือกเป็นอันนี้เนาะเห็นเขียนมาแนะนำอ่ะพอเลือกกันได้แล้วตามที่ต้องการทั้งหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของโปรไฟล์ของ Facebook เพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่ะคัดลอกลิงก์ในมือถือก็จะง่ายๆหน่อยเนาะแค่กดมาแถวๆนี้แล้วมันจะมีคำว่าแชร์หรือว่าคัดลอกลิงก์ใน3จุดเนี้ยเนาะก็สามารถที่ทำการกันได้ แต่สำหรับในคอมก็จะต้องคัดลอกตรงนี้หน่อยเนาะก็อ่ะสำหรับในมือถือก็ลองทำการกันได้เลยพอได้กดย้อนกลับมาเพื่อคัดลอกลิงก์ของในตัวมือถือของในตัวโปรไฟล์ Facebook กันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวาง พอได้วางลิงก์กันได้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม พอได้ใส่จำนวนที่จำนวนได้แล้วทีนี้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์ของ Facebook ของเรา ก็ได้ขึ้นมาที่เป็น 70 เป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วเนาะก็จากเมื่อกี้ของเดิมไปอยู่ที่ 5 กันเองสั่งซื้อกันไป100ก็ขึ้นมาเป็น 70 กันแล้ว